สบายใจที่สุดแล้วเปิดหกนางเอกตัวท็อปขอยึดมั่นอยู่ช่องเจ็ดตลอดไป ยังคงเป็นนางเอกตัวท็อปของช่องกันมาตลอดสำหรับเรานางเอกสาวที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่เคยคิดย้ายช่องแต่อย่างใดแถมยังคงเฉิดฉายอยู่ช่องเจ็ดกันมาจนถึงตอนนี้แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับหกเปรี้ยวทัศนียาที่พอเปิดตัวมารับบทร้ายบ้างบอกเลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีงามของเธอคนนี้พอหลังจากที่ได้รับบทเป็นเปียจากละครเรื่องคมพยาบาทก็ทำให้สาวเปรี้ยวนั้นแจ้งเกิดและถูกจับตามองมาตลอดและพอมารับบทนางเอกในเรื่องถัดมาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเรื่องฝีมือการแสดงเก่งไม่แพ้ใครแถมยังออกมาพูดชัดเจนว่าไม่พร้อมเปลี่ยนสังกัดเพราะสบายใจกับที่นี่ที่สุดแล้วนั่นเอง อันดับห้าทับทิมอัญรินถ้าจะให้นิยามคำว่าสวยคมเก่งมากความสามารถต้องนึกถึงนางเอกสาวคนนี้อย่างทับทิมอัญรินที่ถือว่าเป็นนางเอกฝีมือดีน่าจับตามองอีกหนึ่งคนและก็ยังอยู่คู่ช่องเจ็ดมานานกว่าสิบสามปีแล้วยังคงมีผลงานละครให้ได้ชมกันทุกๆปีแม้ว่าช่วงนี้ผลงานจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่เธอก็แฮปปี้ที่ได้อยู่ช่องเจ็ดต่อนั่นเองค่ะ อันดับสี่มุกดานรินทร์รักไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เพราะเธอนั้นเปรียบเป็นดาวจรัสแสงของช่องไปอีกหนึ่งคนอย่างสาวมุกดานรินทร์รักนางเอกสาวสุด popular ทั้งหน้าตาและฝีมือการแสดงไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนเรื่องนั้นก็เรตติ้งกระฉูดตลอดด้วยฝีมือการแสดงที่พัฒนาบวกกับหน้าตาที่สวยหวานเซ็กซี่ก็ได้และสาวมุกดาเองก็ถือว่าเป็นความหวังของช่องไปอีกหนึ่งคนแถมงานปังแบบนี้อยู่ช่องต่อไปอีกยาวๆอย่างแน่นอน อันดับสามนาวทิสานาถสำหรับนางเอกมากฝีมืออย่างสาวนาวทิสานาถที่ถือว่าเป็นนางเอกตัวเต็งที่หลายคนให้ความสนใจซึ่งสาวนาวนั้นเรียกได้ว่ามีผลงานกับวิกหมอชิตมานานแล้วแถมแต่ละบทบาทที่ได้รับก็ล้วนมีแต่บทระดับตำนานทั้งนั้นซึ่งเธอก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังและเธอก็ยังยืนยันว่าจะยืนหยัดอยู่ช่องเจ็ดไปอีกนานด้วยเช่นกัน อันดับสองที่สาววริธิสาบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นตัวท็อปของช่องที่หลายคนชื่นชอบและชื่นชมในฝีมือการแสดงไม่แพ้ใครรวมไปถึงชีวิตส่วนตัวที่วางตัวดีและละครของสาวทิสาแต่ละเรื่องที่ปล่อยออกมาเรตติ้งก็ไม่ใช่ว่าจะนอนนิ่งแถมยังกลายเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องไปอีกหนึ่งคนและเธอก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ไม่คิดอยากจะเป็นนักแสดงอิสระเพราะอยู่กับช่องเจ็ดอุ่นใจที่สุดแล้วล่ะค่ะ อันดับหนึ่งอั้มพัชราภาเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นแจ้งเกิดและโด่งดังมาจากการเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดและถึงแม้จะมีข่าวว่าเธอไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องแต่เธอก็รับเล่นละครให้กับช่องเจ็ดอยู่ตลอดแถมยังถูกทาบทามให้เป็นพรีเซนเตอร์ของช่องอีกด้วยบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ไม่คิดจะย้ายไปสังกัดไหนบอกเลยว่าสาวอั้มนั้นคือโลโก้ของช่องเจ็ดที่แท้ทรูเลยล่ะค่ะ